สวัสดีครับ เอฟซีพ่อทองแหล่ทั่วโลก มาที่นี่ท่านผู้ชม มาอย่างตี ก็สิมาให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าคือเก่า ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม บ่แม่นเลขคำนวณ ฉายาคือเลขแม่เป้ง ฉายานี่ บ่แม่นเลขคำนวณ คือคัดเอาแต่แม่เป้งใหญ่ๆ มาให้หมู่เจ้า งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 หัวตัวหมู่เจ้า เบิ่งนะครับนะ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา เข้าทั้งล่างทั้งบน ดูย้อนหลังได้ นะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะเจ้าหมู่เจ้าเบิ่งคือเก่า เอาขานกันงวดที่ผ่านมาไหม พ่อทองแหล่คนแรก มีหยัง 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 คู่ 10 คู่แถมเลขเด่นตัวหนึ่ง 10 คู่ปะ สิมีหยัง สิขานให้เบิ่ง ขานให้ฟัง 53 23 43 87 65 50 80 54 61 94 นี่ 10 คู่ ทั้งล่างทั้งบน เอาแต่แม่เป้ง เขาเอิ้นว่าเลขแม่เป้ง งวดแรกให้ทั้งล่างทั้งบน มาที่นี่เลขแม่เป้ง พ่อทองแหล่ ฉายาเลขแม่เป้งเด้ เลขแม่เป้ง พ่อทองแหล่ งวดนี้ที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 นี่คือเลขแม่เป้ง งวดที่สองของเพิ่น ถ้าเบิ่งหมู่เจ้า จักตัวเนาะ ขนาดเบิ่งจักก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 1 2 3 เนาะ เอาแล้วก็ โหลหนึ่ง โหลหนึ่ง ฮู้จักว่าโหลหนึ่งหมู่เจ้า 12 คู่ 12 คู่นี่มีทั้งสามตัวนำเนาะครับเนาะ เขาเอิ้นโหลหนึ่ง เอ้ย เนาะครับเนาะ บ่เป็นหยัง งวดที่ผ่านมา 11 รวมทั้งเลขสามตัวนำ 11 งวดนี้ รวมทั้งเลขสามตัว โหลหนึ่ง เกินไปงวดที่ผ่านมาแต้มหนึ่ง นี่ ก็ได้ 11 อันนี้ 12 คือโหลหนึ่ง เอ้า บัดนี้ที่เป็นหยังจังคัดหมู่ใหญ่ๆ หมู่เป่งๆ มาให้ท่านผู้ชม ก็คือที่ได้ล่ะ บัดนี้ฮู้จักสูตรแม่เป้งแม่เปิ้งหรอก คัดมาหลายๆ อาจารย์มาใส่กันให้หมู่เจ้า เผลอๆ ก็นี่ล่ะ เข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะครับเนาะ เข้าทั้งล่างทั้งบน บัดทีนี้พอทองแหล่ก็สิมีคำ เดี๋ยวก่อน คือปู่พญาเต่านี่ ก็จะผ่านไปนะครับนะ ปู่ขุนหาญนี่ก็ไปเทื่อหนึ่งละมั้ง หรือจังได๋เนาะ บ่ค่อยได้ไปถ่ายทำรายการปานใดช่วงนี้ ข่อยไปนอนเฝ้าป่า ข่อยซื้อสางป่าเพิ่น ข่อยย้านคนมาลาวข่อยกิน <laughs> ไม่รู้จะว่า <laughs> เพิ่นก็ไปเล่นท่งเล่นท่าไป หาลางเทื่อก็หลับอยู่กับหั้นล่ะครับ ไปหากินปลาข้างนอก นึ่งข้าวเหนียวฮ้อน แจ่วบองไป ดังไฟขึ้นปิ้งปลาอยู่หั่นล่ะ ไปนอนเฝ้าปลา เอ้ย เจ้า แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนกี ไฟแดงๆ แหม เอาตอใหญ่แล้วมาสุมไฟแดงเป็นถ่าน เสียบไม้กี ปิ้งปลา เอาเกลือไปนำ แจ่วบอง ข้าวเหนียวฮ้อน เอ้ย อ่อนๆ แหม ข้าวใหม่ คุณผู้ชม โอ้ เว้าแล้วน้ำลายไหลนะครับเนาะ สรุปแล้วนี่ ช่องของทองแหล่กะจังปู่ขุนหาญจังซี่กะถล่มทลาย งวดนี้ก็คืองวดที่ 5 ของเพิ่น ปู่ขุนหาญให้ช่องของทองแหล่คนเดิม มาติดต่อกันสี่งวดซ้อน งวดที่ 4 ให้ทั้งเลขเซียมซี ให้ทั้งเลขธูป บาดที่นี่งวดที่ 5 ค่อยเป็นปู่ขุนหาญนะครับเนาะ ปู่ขุนหาญสิให้จังได๋ เขาจำของทองแหล่อยู่แล้วล่ะ ปู่ขุนหาญนี่ไปยามใดเพิ่นก็ให้ดอก คันบักทองแหล่คนเดิมไป เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ หมู่เจ้า บาดทีนี้ก็สิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งตั๊ว เพราะอย่างนี้เว้าหลาย ข้อยคิดว่าสิมีเรื่องกับหมู่เจ้าเว้าหลายอยู่ ข้อยก็เวลาเว้าอีหลีลืมเด้ โอ้ คิดบ่ออกไปท่านผู้ชม คิดว่าพอตะกี้เพิ่นว่าว่าสิเว้าอีหลีเด้ ก็สิเว้า ก็คิดบ่ออก พาลังเทื่อว่า แล้วก็เนาะ ก็บ่ ให้หมู่ เอา ให้หมู่เจ้ามาเบิ่งแล้วก็ผมก็สิขานพร้อมเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยว 16 ธันวาคมนี่ 2567 นี่ เอ้า ลอตเตอรี่เพิ่นออกตรงกับวันหยังหนอ ที่ผ่านมาวันอาทิตย์บ่ ต่อไปมันวันจันทร์ติ วันจันทร์ระวังเด้อ เดี๋ยววันจันทร์นี่ พ่อทองแหล่นี่ล่ะ คันแม่นเลขวันจันทร์ 16 ธันวา ที่พ่อทองแหล่ให้ไปนี่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2567 เอาสิ ผมมีเรื่องสิเว้าฟังอยู่ พ่อทองแหล่คือกล้าเว้าเสมองวดที่ผ่านมา เคยเว้ากับลูกน้อง บอกเที่ยไปถ่ายคลิปนำ บอกไปถ่ายคลิปนำ ตัวยังไงท่านผู้ชม คันพ่อทองแหล่มาถืกเลขงวดนี้ สิบ่กินข้าว 7 มื้อพอนะ คือกล้าเว้า จะได้ยังเว้าไปจั่งซั่นบุ ได้อีหลีครับท่านผู้ชม นี่ยังพาว่าบ่ กล้าเว้า คันบ่ถืกเลขงวดนี้ คันบ่ได้ลอตเตอรี่งวดนี้ บ่กินข้าว 7 มื้อพอนะ ได้ครับ สมมติปากได้กินอยู่ 7 มื้อ เจ้าจีเจ้ามื้อก็ซาว่าตัวแล้วพอนะ เอาละครับเนาะ มาที่นี่ งวดนี้นี่ เอา ผมฟันธง วันจันทร์นี่ติ ปกตินี่ผมสิพยายาม วันจันทร์คือวันพ่อทองแหล่คนเดิม เกิดวันจันทร์ พ่อทองแหล่คนเดิมเกิดวันจันทร์ แต่ว่าพ่อทองแหล่นี่บ่ค่อย วันจันทร์นี่ เพิ่นก็ว่ามันสิออกแปลกๆ ตามพวกท่านน่ะนะครับเนาะ เอา บัดทีนี้ติ เป็นหยังเนาะ ก็สิหมู่เจ้าเบิ่งตัวเว้าหลายไว้นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันตัวขาน พาหมู่เจ้าเบิ่งแล้วขานพร้อมตัว วางในสนามหมู่เจ้ามาเบิ่งพร้อม เขาต้องเดินคนแล ก็บอกมา กล่าวหมู่เจ้าจะกันบัก ก็บ่เป็นหยังหรอกครับ เดี๋ยวก็สิไปคือเก่าล่ะ ปู่พญาดอกพญาเต่า ผู้ใดได้โชคได้ลาภ เม่นมาบอกเลยนะนะครับเนาะ เดี๋ยว นี่ก็ใกล้มื้อแล้วล่ะวะเนาะ มาเบิ่งพร้อม พ่อทองเดิมคนแล พ่อทองแหล่คนเดิมก็นะหมู่เจ้า เอาคักๆ เด้อ เดี๋ยวทองแหล่เจ้า สูตรแม่เป้งเจ้า เอ้ย บ่ต้องห่วงดอกนะครับเนาะ สูตรแม่เป้งบ่ต้องแล เดี๋ยวก็จะฟ้าวถอดลิงก์ออกก่อน บึกดึกไข่ ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเรื่องความไข่ นะครับเนาะ สูตรแม่เป้งข่อยนี่จากหัวตะตะตัวผู้เจ้า เบื้องล่างเบื้องบนเด้ ฟังแต่ซื่อก็ฮู้ดอกว่า แม่เป้งพุ่นนะ แม่นอยู่ ใหญ่กว่ามดแดงแม่นหยังซั่นน่ะ แม่เป้งตัว น่ะ ถูกต้อง ใหญ่กว่ามดแดงเขาเกิดแม่เป้งล่ะ ไป เดี๋ยวจะฟ้าวข่อย อึ๊บ อึ๊บ อย่าตัดเด้อ คุณกล้องห้ามตัดเด้อเจ้า นี่ โอ้ย นี่แหละครับ ออกนอนคนจนๆ พอต้องเดินคนแล ให้เรื่องเสือกันนอนข้างบน ข้างเสือกันนอนล่าง แล้วถ้าคุณอารมณ์ตัว เบิ่งมาเบิ่งนำกันเจ้าก่อนนี่ อย่างแดงๆ คนนี้มี ไอ้นี่ นี่ครับ ผมสิเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อน ท่านผู้ชมเอาไปดีๆ นี่แหละครับ1 ธันวานี่ นี่ครับเด้อ1 ธันวาที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมนี่แหละครับที่ผมวงกลมไว้นั่นเขานะครับนะ นี่หนึ่งมาที่นี่ มาที่นี่16 ธันวาเนี่ยมาที่นี่16 ธันวาเอา16 ธันวาปุ๊บในแดง16 ธันวาคมพศ2567เพิ่นว่ามาเห็นตัวหนังสือตัวใจคือเป็นตาดีใจเถอะนะแม่นอยู่16 ธันวาคมพศ2567เดี๋ยวก็ให้มือจับเบิ่งดีๆอึ๊บ ขานพร้อมเลย เอาเลขสองตัว10คู่ 76 65 98 53 94 05 14 44 24นี่คือเลข สองตัวเก้าตัวว่าที่นี่มาสามตัวเนี่ยว่าที่นี่สามตัวมีอยู่สามคู่063 065แล้วก็167นี่เท่านี้ละโหลหนึ่งพอดี12ตัวแคปไว้ นะครับเนาะนี่ เดี๋ยวเริ่มนะครับเด้อนี่ที่ผ่านมานี่สูตรอันนี้คือสูตรแม่เป้งว่าต้องเรียกคนเดิม สูตรแม่เป้งนี่นะครับเด้อ ผมตั้งเองกันนี่ บ่แม่นคำนวณ สูตรแม่เป้งอ่ะอีกเรื่องหนึ่งแคปไว้สูตรแม่เป้งข่อยให้เขามาเลยถือว่าเป็นงวดแรก บัดนี้สูตรแม่เป้งข่อยไปงวดที่สองนี่สิวางไหนเนาะสองตัวเก่าบ่ สุดยอดแล้วสองตัวสามตัวพุ่นละเอา ท่านผู้ชมนี่แหละครับ มาบอกมากล่าวกันซ้ำนี่แล้วบ่ได้ค่อยได้ไปใส่ก็เอาขัดขาขัดตาแม่เป้งตัวไม่ฝากมาตอน FC มาตั้งแต่คนเดิมทั่วโลกให้ได้ทั่วหน้าทั่วตากันเอ้ยผู้เจ้า ได้ทุกงวดบ่ต้องเรียกได้กินข้าวลำนอนแซ่บแล้วย่างขัดเลยขัดมือเจ้าได้เนาะครับเนาะ โอ้ยบ่อยากพากนี่ปองนี่เปียงนี่โอ้ย มากดซ่อนบ่ต้องแลคนเดิม เขา อยู่ในจอเจ้าตัวมันว่า พอได้กินพอได้ปนพอได้แกงจน ช่องของเจ้าตัวอ่ะบ่ว่ากัน ขอให้โชคดีตลอดไปกับช่องพ่อต่อแหลคนเดิมมาที่นี่ผมก็สิขอลาท่านผู้ชม พักผ่อนหย่อนใจจักหน่อยคิดว่าสิ แม่เป้งก็หาที่พาให้เรียบร้อยแล้ว ถือแม่อย่างเนาะแบบที่นี่ ถือแม่อย่างดอกคิดใส่ข่อยเด้อเอาเอาที่นี่ที่ พอทองแลคนเดิมก็สิขอให้พ่อให้พระเจ้า FC พระทองแลทั่วโลกชมนี่นะครับ16 ธันวานี่ที่ผมให้เบิ่งอยู่นี่ เลขสูตรแม่เป้งก็พอต้องแลคนเดิมให้โชคให้ลาภเป็นงวดที่แรกที่นี่งวดนี้เป็นงวดที่สองให้หมู่เจ้าเฮงๆรวยๆสวยๆงามกับช่องพ่อต้องแลคนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อต้องแลคนเดิมหมู่เจ้าสิได้โชคได้ลาภใหญ่เป็นเศรษฐีไหม ได้ข้ามคืนวันก็ได้แต่ละงวดเนาะครับเนาะมื้อนี้เอาซ้ำนี้ให้หมู่เจ้าเดินทางไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัยสักไปสักกลับนอนหลับฝันดีความใจใดความไข่ใหญ่มี นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาได้แก้วมานี่เนาะครับเนาะตื่นขึ้นมาอีกมือหนึ่ง16 ธันวาคมพศ2567ใครแม่ค้าขายลอตเตอรี่ยางแถลแถลมา เอามาเอ้ยเอามาป้าวานไปตอนเอามาแม่ เอาตึกก็น่ะ แม่สูตรแม่เป้งบ่ทองแหล่มากันน่ะ คือมักแฮงแท้ มีบ่ล่ะ โอ้ย สุดยอด แม่มีอยู่ ห้าใบ เอา จัดให้ 30 ล้าน ขอบคุณอย่างคัก เป็นเศรษฐีใหม่กับช่องบ่ทองแหล่คนเดิม เฮงๆ รวยๆ งามกับช่องบ่ทองแหล่คนเดิม กินข้าวแซ่บนอนหลับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ ไป ผู้เจ้า